วันนี้ครับจะเอาความลับของมิจฉาชีพที่มาในคราบนายหน้าครับมาเล่าให้ทุกท่านฟัง ทุกคนครับถ้าท่านใดกำลังจะเลือกใช้บริการนายหน้า เราจะรู้ได้อย่างไรครับว่านายหน้าท่านนี้เขาเป็นมิจฉาชีพ หรือเขาเป็นนายหน้ามืออาชีพ สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับพี่ตีในเรื่องของความลับอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ครับจะเอาความลับของมิจฉาชีพที่มาในคราบนายหน้าครับมาเล่าให้ทุกท่านฟัง ทุกคนครับถ้าท่านใดกำลังจะเลือกใช้บริการนายหน้า เราจะรู้ได้อย่างไรครับว่านายหน้าท่านนี้เขาเป็นมิจฉาชีพ หรือเขาเป็นนายหน้ามืออาชีพ วันนี้เราลองมาฟังกันดูว่าถ้าเราไปเจอนายหน้าเข้าในเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งที่พี่ตีพูดมา มีโอกาสเป็นมิจฉาชีพสูงมากๆ ข้อแรกครับนายหน้าที่เป็นมิจฉาชีพ หรือมิจฉาชีพที่มาในคราบของนายหน้านั้น มักจะเป็นนายหน้าอิสระไม่มีสังกัดครับ อันนี้พี่ตีขอกล่าวก่อนนะครับว่าไม่ใช่ทุกคนนะ อันนี้ท่านใดที่เป็นนายหน้าอิสระอยู่อย่าโกรธพี่ตีนะก็คือว่าส่วนมากแล้วนะครับเขาจะมาในคราบของนายหน้าอิสระที่ไม่ได้มีสังกัด เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่านายหน้าที่มีสังกัดเนี่ยเขามีบริษัทที่เก็บข้อมูลส่วนตัวเอาไว้ครบทุกอย่าง การเก็บเงินมัดจำการจองการทำอะไรต่างๆนะครับ มีในเรื่องของบริษัทการันตีทั้งหมด แต่นายหน้าอิสระก็คือไม่มีสังกัดใด ๆ ก็คือใช้ในส่วนของชื่อของนายหน้าบุคคลคนนั้นเลย พูดง่ายๆว่าลูกค้าเองนะครับจะไม่สามารถ Verify หรือว่าตรวจสอบข้อมูลของนายหน้าบุคคลคนนั้นได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับไม่ได้เหมารวมนายหน้าทุกท่านนะครับ แล้วลูกค้าครับท่านใดนะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดเนี่ยจะเลือกใช้นายหน้าอิสระ ถ้าจะให้ปลอดภัยต้องทำอย่างไร สิ่งแรกเลยนะครับหากต้องมีการวางมัดจำกัน เราจำเป็นจะต้องขอหน้าสมุดบัญชีเขานะครับพร้อมบัตรประชาชนในการการันตีว่าเขาจะไม่หลอกลวงเราแน่นอน เมื่อไรก็ตามครับที่เราจำเป็นจะต้องจ่ายเงินอะไรก็แล้วแต่ให้กับนายหน้าอิสระที่ไม่มีสังกัด เราจำเป็นจะต้องขอสำเนาบัตรประชาชนเซ็นพร้อมทั้งกำกับว่าเราชำระค่าอะไรเท่าไหร่ ผ่านเข้าเลขบัญชีไหน ขอมาทั้งคู่เลยหน้าบุ๊กแบงค์คู่กับสำเนาบัตรประชาชน อันนี้ก็เป็นการการันตีอย่างหนึ่งครับว่าเราจะไม่ถูกโกง เพราะเรามีหลักฐานนะครับถ้าเขาไม่ให้อะไรเราเลยเราให้โอนเข้าบัญชีส่วนตัวสันนิษฐานได้เลยครับว่ามีแนวโน้มว่าเราจะถูกหลอก อันที่2ครับนายหน้ามิจฉาชีพเขาจะขอโฉนดตัวจริงฟังไม่ผิดครับเขามักจะขอโฉนดตัวจริง มีหลาย ๆ เคสที่ผ่านมาครับมาปรึกษาพี่ตีว่าเนี่ยมีนายหน้านะเขาขอโฉนดตัวจริงไปนะครับเพื่อจะไปให้นายทุนดู เพื่อที่จะไปให้ในส่วนของผู้ซื้อดู และพิจารณาว่าเรามีทรัพย์ขายจริง ๆ แต่สุดท้ายแล้วครับโฉนดนี้ถูกทำการปลอมแปลงขึ้นมาอีกหนึ่งใบ วิธีการปลอมแปลงเป็นอย่างไรอันนี้ไม่รู้ครับแต่กลุ่มมิจฉาชีพพวกนี้สามารถทำได้แน่นอน ดังนั้นเนี่ยหลาย ๆ ท่านนะครับที่มีโฉนดตัวจริง แล้วทรัพย์ที่เราจะฝากขายเนี่ยปลอดภาระอยู่ในมือ การที่เราจะให้โฉนดตัวจริงกับใครไป อย่าให้ครับ เราให้ได้แค่สำเนาเท่านั้น บอกได้เลยครับว่านายหน้ามืออาชีพจะไม่ขอโฉนดตัวจริงเราเด็ดขาด เมื่อไรก็ตามครับที่เขาขอโฉนดตัวจริงไป ขอให้เราคิดไว้เลยครับว่า 99% เรากำลังจะถูกหลอกนะครับหรือว่าเรากำลังจะโดนมิจฉาชีพเอาโฉนดไปทำการปลอมแปลงแน่ๆทั้งนี้ทั้งนั้นครับไม่ได้ทุกคนนะแต่ให้สันนิษฐานแบบนี้ไว้ก่อนเพราะนายหน้าส่วนใหญ่เขาจะไม่มีการขอโฉนดตัวจริงเด็ดขาดข้อที่3ครับนายหน้าที่มาในคราบมิจฉาชีพจะขอเรียกเก็บค่าใช้จ่ายต่างๆจิปาถะระหว่างทางเขาจะขอเก็บค่าน้ำมันครับขอค่าบริการขอนู่นขอนี่ขอนั่นนะครับแต่ถ้านายหน้ามืออาชีพจะไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นจนกว่างานจะจบอย่าลืมนะครับว่าถ้าเราใช้บริการนายหน้าเราจะไม่มีการจ่ายค่าอะไรทั้งนั้นจนกว่านายหน้าคนนั้นเนี่ยเขาจะทำงานจบแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้บริการนายหน้าท่านใดมาขอเรียกค่าบริการค่าน้ำมันค่าลงโฆษณาค่าอะไรก็แล้วแต่อันนี้ครับมีแนวโน้มว่าเราเจอมิจฉาชีพแน่ๆทั้งนี้ทั้งนั้นครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ทุกคนนะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเงื่อนไขถ้ามีบริษัทที่เป็นต้นสังกัดมากำกับแล้วมีค่าใช้จ่ายชี้แจงให้เราชัดเจนมีการแจ้งให้เราออกมาดูครับว่าที่จ่ายไปเราจะได้อะไรผลเป็นอย่างไรอันนี้ก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าเกิดเป็นนายหน้าบุคคลนายหน้าอิสระขอเงินค่านู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้มีแนวโน้มว่าเป็นมิจฉาชีพเท่าที่ผ่านมาครับพี่ตีเจอเคสเยอะมากครับลูกค้าเข้ามาปรึกษาว่าเนี่ยเขาบอกว่าจ่ายให้เขาเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นนะเขาจะเอาไปเสนอนายทุนนายทุนพร้อมซื้อแต่เขาต้องมีค่าใช้จ่ายในการทำงานส่วนมากแล้วจ่ายเงินเสร็จก็จะเงียบคนขายเขาก็อยากขายครับคนที่ตั้งหน้าตั้งตาหลอกเขารู้จุดอ่อนเราว่าเราต้องการขายดังนั้นเนี่ยเราจ่ายเงินให้เขาไปก้อนหนึ่งเขาก็หายเข้ากลีบเมฆไปกรณีนี้เจอเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรานะต้องการจะเลือกใช้บริการนายหน้าสักคนหนึ่งดูให้ดีครับเก็บหลักฐานให้ครบข้อที่4ครับนายหน้าจะไม่มีคำว่าสัญญาใจเมื่อไรก็ตามครับที่เราเลือกใช้บริการนายหน้าแล้วเขาบอกว่าใช้สัญญาใจแลกใจไม่มีนะครับสัญญาที่กำกวมก็ไม่มีนะครับคำว่าสัญญากำกวมคืออะไรเขาบอกว่าเขาจะคิดค่าคอมมิชชั่นเราอยู่ที่ 3-5% คำว่า 3-5% ตกลงเขาจะคิดค่าคอมเราเท่าไหร่สัญญาใจหมายถึงว่าเดี๋ยวผมขายได้แล้วผมมาเบิกเดี๋ยวผมขายได้แล้วผมจะทำแบบนู้นให้เดี๋ยวผมขายได้ผมจะทำแบบนี้ให้คำว่าสัญญาใจกับนายหน้าไม่มีครับพยายามอย่าใช้สัญญาใจทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีหลักฐานชัดเจนสัญญาทำง่ายๆครับสัญญาเขียนง่ายๆหลักฐานขอมาตกลงกันเท่าไหร่ว่ากันไปเป็นลายลักษณ์อักษรเขียนออกมาให้ชัดเจนครับตรงนี้เสียเวลาไม่เยอะพี่ตีบอกได้เลยครับว่าคำว่าสัญญาใจมันมีคำคำหนึ่งเคยบอกมาว่าสัญญาลมได้ลมครับบอกลมได้ลมดังนั้นมีความจำเป็นมากที่เราจะต้องทำหลักฐานทุกอย่างให้ชัดเจนและถูกต้องตามกฎหมายถ้าเราไม่อยากโดนหลอกและเราไม่อยากจะเสียความรู้สึกในตอนหลังอย่างที่บอกครับทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ที่บุคคลแต่ถ้าเราป้องกันไว้ ดีที่สุด การป้องกันไม่ให้มันเกิดดีกว่าเราต้องมาแก้ไขแล้วเราต้องมาปวดหัวตอนหลัง โลกปัจจุบันนี้ครับมีคนเยอะแยะมากมายครับมีทั้งคนดีคนชั่วครับมีทั้งคนจริงใจมีทั้งมิจฉาชีพปะปนกันไปหมด ดังนั้นเนี่ยตัวเรานะครับในฐานะที่เราจะเลือกใช้บริการนายหน้าสักคนหนึ่งพิจารณาให้ครบถ้วน อย่าตัดสินใจเพียงเพราะเขาหน้าตาดี เขาพูดดี เขาดูน่าเชื่อถือ สิ่งที่เราเห็นกับความเป็นจริง มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับขอให้ทุกอย่างเนี่ยมันมีหลักฐานชัดเจนว่ากันไปตามความถูกต้องเท่านั้นจำไว้นะครับความถูกต้องเท่านั้นต้องมีหลักฐานชัดเจนสำหรับเรื่องหน้าครับพี่ตีจะเอาความลับอะไรมาพูดให้ฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ตีด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ตีก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความลับนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกท่าน เพื่อที่จะระวังการโดนหลอกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
คลิปนี้ครับเป็นเพียงแค่ความรู้เล็กน้อยๆส่วนหนึ่งของงานด้านอสังหาริมทรัพย์ เพื่อนๆท่านใดครับ อยากเรียนรู้แบบเต็มรูปแบบ พบกันในคลาสนี้เลยครับ First Million Guide คอร์สเดียวครับที่จะพาให้คุณประสบความสำเร็จในการทำอสังหาริมทรัพย์ได้อย่างง่ายดายคอร์สนี้นะครับ First Million Guide แล้วพบกันในคอร์สนะครับ